ก็ม่วนมากพี่น้อง ว้าว นี่ ยั่วพี่น้องก่อน <laughs> จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มมาม่าน้ำข้นกุ้งแม่น้ำจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นมาม่าต้มยำน้ำข้นกุ้งแม่น้ำนะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ นะคะพี่น้อง แบบนี้เลยจ้า เบิ่งแหน่ ผักของเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะ มีผักสลัดนะคะ มีถั่วงอก มีถั่วฝักยาวนะคะพี่น้อง มีพริกจี่นะคะพี่น้องค่ะ มีแคบหมูจ้ะ มามาค่ะ มาซดฮ้อนๆ คำใหญ่ๆ ไปนำเต้าหู้ค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย คักแน่นะคะ ใส่ลูกชิ้นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ ได้อยู่พี่น้อง เต็มถ้วยบักใหญ่นะคะพี่น้อง โอ้ย ก็ม่วนมากพี่น้อง ว้าว ได้อยู่จ้ะพี่น้องค่ะ พริกจี่ให้นะคะ เปิดกะปิก่อนพี่น้อง นี่กะปิก็กินหลายรอบแล้วนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ฝาดเลยจ้า คือสิเผ็ดแท้ สี่หน่วยโลดเด้อพี่น้อง นี่ ยั่วพี่น้องก่อน <laughs> เต็มถ้วยกินบ่หมดบ่ว่ากันนะคะพี่น้องเนาะ คักเนาะพี่น้องค่ะ บ่หมดกันอย่าว่ากันเด้อจ้าพี่น้องค่ะ จากกุ้ง วันนี้เราก็กินอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง สองฝั่งอันข้างกำแพงกะเป็นสวนผักเต้าหู้คือเก่านะคะพี่น้อง <laughs> จ้า ได้อยู่พี่น้อง สามเม็ดไปเลยจ้า วันนี้เราจะเน้นกุ้งนะคะพี่น้อง <laughs> ต้มมาม่า มาม่าจัมโบ้สองห่อนะคะพี่น้อง เว้ย ต้มมาม่าจัมโบ้สองห่อเลยนะคะ ใส่ไข่ใส่ลูกชิ้นนะคะ ใส่กุ้งแม่น้ำ โอ้ย เมนูนี้ก็แซ่บอยู่นะคะพี่น้อง เมนูบ้านๆ นะ อย่าว่าบ่แซ่บเด้อมาม่าพี่น้อง ยามบ่มีมันแซ่บคือหยังเด้อเดี๋ยว <laughs> คักแน่นะคะพี่น้อง สดร้อนๆ ก็ได้อยู่จ้ะ ไข่นะคะพี่น้อง แต่แซ่บอยู่เด้อ นี่ครับพี่น้อง ปิด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคักแน่พี่น้องเอ้ย เผ็ดกะปิก่อน <coughs> สุดยอดมากค่ะเมนูนี้ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ้งหูได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ